สวัสดีครับพี่น้อง ที่ผมอยากจะให้พวกเรา ได้ชมคำว่าแอนตี้นะครับอยากให้ดูต้นยางต้นนี้นะครับ ถ้าเกิดน้ำยางเราออกขนาดนี้ดูชาวสวนยางเขาจะคิดยังไงครับหลังจากที่ใช้ไนโตฟินของเราแล้วนะครับเดี๋ยวสักครู่นะครับ หลังจากเรากรีดแล้วนะครับเดี๋ยวให้มาชมนะว่ามันไหลดีมากน้อยแค่ไหนนะครับ พอใจไหมครับถ้าไหลขนาดนี้นะครับ ผมไม่ใช่หลอก ชาวสวนยางครับอันนี้ผมกรีดกับมือสวนของตัวเองเลยนะครับเนี่ยสวนของตัวเอง นะครับดูครับดูมันไหลครับ นี่ก็เต็มกระโถนแล้วนะครับ เต็มกระโถนแล้วดูครับดู ขยายมาดูนะครับ ดูเขาไหลครับ ผมไม่ทราบว่า ชาวสวนเราพอใจไหมครับถ้าเกิดมันไหลระดับนี้ถ้าไหลสักชั่วโมงหนึ่งนะครับ โอ้ผมว่าได้เยอะมากเลยนะครับได้เยอะมาก นะครับวันนี้ผมจะให้ ผู้นำเรานะครับผู้นำเราหรือ ผู้นำเราที่เป็นเกษตรกรไอ้ที่เป็นชาวสวนยางครับดูครับไนโตฟินเรานะครับไนโตฟินเราผลมันออกมาเป็นอย่างนี้นะครับผมพอใจครับพอใจและภูมิใจ ในไนโตฟินของบริษัทเรานะครับโอเคนะครับสำหรับเช้านี้นะครับ ปกติ มันจะไหลมันก๊อกน้ำเลยนะครับวันนี้มันไหลขนาดนี้ผมก็โอเคนะครับ โอเคนะครับเช้านี้ สวัสดีครับ สวัสดีครับ เดี๋ยวชาวสวนจะว่าผมหลอกนะครับผมให้ดูอีกหลายๆต้นเลยนะครับเมื่อสักครู่นี้ให้ดูต้นเดียวรอบนี้ดูหลายๆต้นว่าน้ำยางผมเป็นไงนะครับ โอเคไหมครับอย่างนี้ ครับให้ดูหลายๆต้นเลยครับ ดูครับดูหลายๆต้นเลย ครับดูมันไหลสิครับ ดูมันไหลนะครับมันไหลมากน้อยแค่ไหนดูเอาเองครับนะครับ ดูครับ วันนี้ให้ดูหลายๆต้นเลยนะครับ ไม่ต้องดูต้นเดียวนะครับ เดี๋ยวว่าผมหลอกนะครับเดี๋ยวว่าผมหลอก นะครับ โอเคไหมครับ ครับสวัสดีครับผมสวัสดีครับ